สวัสดีครับ
สวัสดี
พวกเรา New Space
เรา New Space แล้ววันนี้พวกเรามีเรื่องอะไรจะมาคุยกันบ้างครับวันนี้
สำหรับวันนี้นะคะเขาต้องถามก่อนเลยว่าทุกคนรู้จักดาวน์ซินโดรมไหมเอ่ย
รู้รู้จักค่ะ
อืม เคยได้ยินเคยได้ยิน
เคยได้ยิน
อ่า
เป็นโรคทางพันธุกรรม
เป็นโรคใช่ไหมเออ
ถูกต้องเลยคือ
เออ
ดาวน์ซินโดรมเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนกับเป็นโรคโรคหนึ่งที่เป็นการโรคทางพันธุกรรมดีกว่าคือแบบเกิดมาปั๊บก็เป็นได้เลยแล้วสาเหตุเนี่ยมันก็มาจากที่การที่ตัวเซลล์สืบพันธุ์ของมักจะเป็นของแม่
อืม อืม
ที่แบบมีโครโมโซมที่เกินขึ้นมาหนึ่งก็คือโครโมโซมที่คู่ที่21พอ
อืม
อืม
โครโมโซมตัวเนี้ยมันเกินมากลายเป็น3ตัวปุ๊บก็จะเกิดเป็นกลุ่มอาการนี้ปัจจัยที่มากที่สุดเนี่ยคือการที่แม่มีอายุเยอะก็คือพอแม่มีอายุเยอะปั๊บอายุ40เป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
ทำให้เซลล์เหมือนกับมันก็รอมานานแล้วเซลล์มันก็แก่ไปแล้ว
มันแก่แล้ว
ไข่เก่าว่างั้น
ปกติไป
เป็นไข่เก่าเข้าใจไหมเหมือน
ไข่มันเก่าแล้ว
โลกได้
กับทิ้งไว้นานมาแบ่งตัวอีกทีนึงก็ไม่สมบูรณ์อย่างเดิมแล้วก็เลยมีโอกาสที่จะทำให้เกิดขึ้นมาเป็นเด็กที่เป็นดาวน์ซินโดรมได้
อืม
ถ้าเกิดเห็น
อืม
ใช่
หน้าเด็กดาวน์ซินโดรมจะมีแบบตาห่างๆ
เป็น pattern คล้ายๆกัน
มันจะเป็นเหมือน pattern เดียวกัน
กันจมูกจะแบบว่าบานออกมาอะไรอย่างเงี้ย
แค่รูปร่างภายนอกเนี่ยมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ความที่เขาเป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยจะทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเขาเนี่ยไม่เท่ากับคนอื่นด้วยก็คือ
อืม
อืม
เป็นเด็กที่ภูมิคุ้มกันจะต่ำกว่า
ป่วยง่าย
อาจจะเรียนใช่ป่วยง่ายเรียนรู้อะไรได้ช้าคนอื่นแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าถ้าคนนี้เป็นดาวปั๊บเด็กคนนี้จะไม่มีการพัฒนา
อืม
อืม
มันยังมีอีกหลายปัจจัยที่ทำให้แบบเขาสามารถพัฒนามีคุณภาพชีวิตที่แบบเข้ามาเทียบเท่ากับคนธรรมดาได้เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าการจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยมันมาจากปัจจัยภายในนั่นคือพันธุกรรมต้นกำเนิดและยัง
อืม
อืม
มีปัจจัยภายนอกที่สามารถส่งเสริมให้เขากลายมาเป็นเด็กที่มีพัฒนาการและคุณภาพชีวิตที่ดีได้ที่วันนี้นะคะข้าตูพูดเรื่องของดาวน์ซินโดรมขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ค่ะนิตยสารอเดเนี่ยได้สร้างภาพยนตร์สารคดีขึ้นมาหนึ่งเรื่องซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวัยรุ่นที่เป็นดาวน์ซินโดรมภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะมีชื่อว่า
ใช่ ใช่
The Down เป็นคนธรรมดามันง่ายไป
คุณเคยคิดไหม การเป็นคนธรรมดามันง่ายไป
อืม
โดยมีพี่โหน่งค่ะวงศ์ทนงชัยณรงค์สิงห์เนี่ยเป็นผู้อำนวยการสร้าง นอกจากนั้นเนี่ยยังเป็นพิธีกรที่เดินสายนะคะไปตามบ้านของเด็กต่างๆเนี่ยเพื่อไปสัมภาษณ์ไปเจาะลึกทุกแง่มุมของการใช้ชีวิตในครอบครัวแล้วก็รวมไปถึงการมีชีวิตในสังคมด้วย
โอ้เหมือนสารคดีชีวิตของคนที่เป็นดาวน์ซินโดรมอย่างนี้
อ่าใช่แล้วแค่ฟังเข้าตูพูดแค่นี้เนี่ยเรื่องราวก็น่าสนใจแล้ว
ใช่แล้ว
เฮ้ยใช่ใช่
ใช่ไหมถ้าเราอยากรู้ว่าเรื่องราวของภาพยนตร์นี้เนี่ยจะน่าสนใจแล้วก็ให้แรงบันดาลใจกับเรามากขนาดไหนนะคะวันนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพี่โหน่งกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะพี่โหน่ง
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ะ
ยินดีมาก
วันนี้พี่โหน่งอเดมาเยือน Nous Space ค่ะ
ฮะ
แต่ไม่รู้เป็นเกียรติของพี่เขาหรือเปล่า
เป็นเกียรติครับอยากมานานแล้วฮะ
โอ้ย
รออยู่ว่าเมื่อไหร่จะชวนมา
นี่
อ๋อไหนๆเชิญมาแล้วต้องถามเรื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
ฮะ
The Down เป็นคนธรรมดามันง่ายไปพี่โหน่งมีแรงบันดาลใจอะไรคะในการทำภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับ ใช่ ก็มันเกิดจากเมื่อปีที่แล้วครับผมไปเที่ยวที่อิตาลีครับแต่ละวันที่ไปเที่ยวอะครับไปเที่ยวโบราณสถานพิพิธภัณฑ์หรือแม้กระทั่งไปกินข้าวในร้านนั่งรถไฟใต้ดินเนี่ยผมจะเจอคนเป็นดาวน์ซินโดรมหลายครั้งเจอแบบอาจจะไม่ทุกวันนะครับแต่ก็เจอบ่อยมากนะ 3-4 ครั้งเนี่ยต้องมีนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยเกิดความแปลกใจว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ เลยไปหาข้อมูลดูปรากฏว่าที่อิตาลีเนี่ยเขาเป็นประเทศที่ take care คนเป็นดาวดีมากนะครับมีองค์กรที่จัดตั้งขึ้นเป็นเรื่องเป็นราวเลยเพื่อดูแลคนเป็นดาวนะครับผมกลับเมืองไทยผมก็มาคิดว่าเอ้ยในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยสังเกตไหมทุกคนเราไม่ค่อยเจอคนเป็นดาวในชีวิตประจำวันเลยใช่ไหมครับ
อาจจะเป็นเพราะประชากรไทยมีคนที่เป็นดาวไม่เยอะหรือเปล่า
ตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นครับมะนาวแล้วก็ลองไปหาข้อมูลดูปรากฏว่าไม่ใช่เลยครับ
ค่ะ
คนเป็นดาวในเมืองไทยนี่มีหลายแสนคน
โอ้
อัตราเกิดต่อปีเนี่ย800ถึง 1,000 คนเยอะนะเยอะนะแต่เหตุผลที่เราไม่ค่อยเห็นเขา มีอยู่2สาเหตุสำคัญครับสาเหตุแรกก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยจะเป็นห่วงลูกๆใช่ไหมลูกๆที่เป็นดาวกลัวเขาดูแลตัวเองไม่ได้
ค่ะใช่ เลี้ยงประหนึ่งไข่ในหิน
ใช่ครับกลัวจะเป็นอันตรายเลยให้อยู่แต่ในบ้าน
อยู่แต่ในบ้าน
เหตุผลที่2น่าเศร้ากว่านั้นครับก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองบางคนรู้สึกอายที่มีลูกเป็นดาว
อ๋อ
นี่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผม รู้สึกว่าไม่ได้แล้วเราต้องควรจะทำสื่ออะไรสักสื่อหนึ่งที่สร้างความเข้าใจให้กับผู้คนและก็สังคมเกี่ยวกับคนที่เป็นดาวน์ซินโดรม ผมก็เลยคิดว่าหนังเรื่องนี้น่าจะทำให้เป็นการเปิดโลกเปิดความคิดของคนทั่วไปที่มีต่อคนเป็นดาว
อืมพี่โหน่งไปเจอนักแสดงหรือว่าตัวละครต่างๆได้ยังไงอะครับผม
ก็เป็นเรื่องยากมากกับเคนเพราะว่าการทำความเข้าใจกับทั้ง ครอบครัวของเด็กเหล่านั้นนะครับ ว่าเรากำลังจะทำอะไรเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องอธิบายกันเยอะเลยเพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็ เป็นห่วงลูกนะครับกลัวว่าจะเอาพูดง่ายๆเอานำเสนอลูกเขาไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเราก็พยายามใช้ความพยายามในการที่ อธิบายให้ฟังถึงจุดมุ่งหมายของเราความตั้งใจของเรานะครับสุดท้ายก็ได้มา4ครอบครัว5คนซึ่งลงตัวมากๆเลยใช่
อยากให้พี่หน่งแนะนำนักแสดงแต่ละท่านนิดนึง
เป็นรายคนเลยใช่ไหมเอาคนแรกก่อนแล้วกัน
ค่ะ มี character ที่แตกต่างกันไหมอย่างไร
คนแรกชื่อแพนนี่ครอบครัวมีฐานะนะครับคุณแม่กับครอบครัวก็เลยจะให้พัฒนาการกับแพนเยอะมาก
ค่ะ
ก็
อืม
ทั้งเรียนพิเศษเรียนเปียโนเรียนวาดรูปอะไรนะครับแพนก็จะมี skill หลายอย่างเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยด้วยการผลักดันของครอบครัวทำให้แพนสามารถเรียนจบมหาลัยได้
อืม
จบปริญญาตรีคณะมนุษยศาสตร์
จบมหาลัย
มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
อ
โอื
ม
โอ้ยโอกาสน้อยมากเลยครับที่แบบเด็กที่เป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยสามารถที่จะ เรียนไปถึงสูงขนาดนั้นเพราะว่าหนึ่งไม่ใช่แค่ตัวเขาแต่ว่า
ใช่
อืม
สังคมภายนอกเนี่ยต้องช่วยกัน
อืม
support เขามากๆเลย
ถูกต้องเลยครับ เพราะว่ากว่าแผนจะทำสำเร็จได้เนี่ยพูดง่ายๆว่าต้องอาศัยความร่วมมือกันอย่างที่พีทบอกนะครับ
อืม
ทั้งอาจารย์ทั้งเพื่อนๆที่สำคัญก็คือคุณแม่
อืม
คุณแม่แพนเนี่ยไปมหาลัย 4 ปีเท่ากับแพนเลย ไปรับไปส่งแล้วก็รอลูกนะครับ แล้วก็ตัวแพนก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากสุดท้ายก็เรียนจบจนได้
อืมอืม
น่าทึ่งไหม
รู้สึกแบบมันเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่แบบมัน impact กับเรามากอืมค่ะ
ใช่เลยครับใช่เลยครับผมว่าชีวิตของแพนเนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนนักศึกษาที่ชอบบ่นว่าโหเรียนหนักเรียนเหนื่อยยากจังเลย
อืมค่ะ
อืม
อืม
ดูพี่แพนก็ได้มีข้อจำกัดตั้งหลายอย่างยังทำจนได้
อืม
ครับ
มันจะทำให้รู้สึกเรามีคุณค่าขึ้นมา
ทุกวันนี้ ใช่ถูกต้องเลยแพนทำงานอยู่ที่ AIS ครับ
อืมค่ะ
อ๋อ
คนที่สองชื่อเบียร์ครับเบียร์นี่ก็ชีวิตน่าสนใจมาก
ค่ะ
ครอบครัวจะฐานะไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ ตอนเบียร์เด็กๆเนี่ยเด็กดาวเนี่ยเขาจะป่วยบ่อย
ใช่ค่ะ
อือฮึใช่ครับภูมิคุ้มกันเขาจะ
ภูมิคุ้มกันเขาจะไม่ค่อย
ระบบต่างๆใน
น้อยมากเทียบ
ดี
ร่างกายเขาจะไม่ได้เหมือน
กับคนอื่น
ใช่
กับคนปกติ
เพราะฉะนั้นครอบครัวเบียร์ก็ต้องเสียเงินไปกับการรักษาพยาบาล คุณแม่บอกว่าถึงขนาดเกือบหมดเนื้อหมดตัวเลยนะ
อืม
ครับ
อืม
แต่ในที่สุดเบียร์ก็เติบโตมาเรียนหนังสือจบ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ Starbucks แล้วก็ที่สำคัญก็คือทุกวันนี้เขาเป็นกำลังสำคัญของครอบครัวนะครับ
อืม
อืม
ส่งน้องเรียนหอการค้าคนหนึ่ง
ส่งน้องเรียนได้
โอ้
โอ้
อ่ะ
นี่ก็อีกคนหนึ่งที่ผมว่าเป็นแรงบันดาลใจมหาศาลเลยแหละ
อืม
คนต่อมานี่เอาแฝดก่อนแล้วกัน
ได้ได้ค่ะ
แฝด
แฝดนี่ก็อย่างที่บอกนะครับ เกิดในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่แยกกัน
อืม
อืม
คุณแม่ก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ต้องเลี้ยงลูกที่
อืม
เป็นธรรมดา2คน แล้วก็เป็นเด็กพิเศษอีก2 คน
อ๋อคือเขาไม่ได้มี
อืม
มีลูก4คน ใช่ แล้วก็
แม่แกร่งมาก
คุณแม่แกร่งมากครับ แล้วก็ฐานะก็ไม่ได้ร่ำรวยนะครับ ก็ต้องอดทนเลี้ยงลูกแฝดนะครับ ตอนนี้เรียนอยู่ที่โรงเรียนเพชรบุรีปัญญานุกูล
อืม
จังหวัดเพชรบุรีอยู่ม.3 ฝาแฝดคู่เนี่ยเป็นนักกีฬา
อืม
เขาเรียกว่ากีฬาบอชชี่
บอชชี่
บอชชี่มันจะคล้ายๆเปตองนะฮะ
อ่า
อ๋อ
แต่ลูกมันจะเบากว่า
อ๋อ
เป็นกีฬาสำหรับเด็กพิเศษนะครับ
อ่า
ฝาแฝดติดทีมชาติไทยไปแข่งสเปเชียลโอลิมปิก
ติด ทีมชาติ
แล้วก็ได้เหรียญทองที่ประเทศกรีซครับ
โอ้ยได้แล้ว
โอ้
เป็นทีมชาติด้วยอ่ะ
ปลายนี่ไม่ธรรมดา
เป็นทีมชาติไทย
นี่ไม่ใช่แค่สร้างความภูมิใจให้กับพ่อแม่เขานะ
อืม
ประเทศชาติด้วยใช่
ก็เป็นแบบใช่
คนสุดท้ายนี่
ค่ะ
โอ้โหแซ่บเวอร์มั้ง
แซบเวอร์
ชื่อแบงค์ฮะแบงค์อ่า
ชื่อแบงค์ผู้ชายเด็กผู้ชาย
คือตอนแรกก็นึกว่าแบงค์เป็นเด็กเรียบร้อยเรียบร้อย
เป็นเด็กผู้ชายเรียบร้อยแบบผู้ชายเก๋ๆอย่างนี้
เรียบร้อยอะไรเงี้ยใช่พอสนิทกันแล้วแบงค์ก็
ก็จะปลดปล่อยความเป็นตัวเองให้เรารู้จักมากยิ่งขึ้น
ก็จะแสดงให้เห็นว่าเป็นสาวนิดหนึ่งซึ่งก็เป็นความรู้ใหม่ของผมนะ
เขาเป็นสาว
ว่าดาวซินโดรมก็
นั่นสิ
กับเรื่องเพศสภาพ
ใช่ใช่ไหมพีทนั่นดิ
ความรู้ใหม่ของผมด้วย
ความรู้ใหม่เหมือนกัน
จริงป่ะพีทก็เพิ่งรู้เหรอ
ใช่ ครับเพิ่งรู้ว่าแบบคือตอนแรกก็ปกติก็จะออกมาเป็นเพศชายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่คิดว่าเขาจะแบบ
มีเพศอื่นๆด้วย
มีแบบ
เพศทางเลือกอื่นด้วย
ความเพศทางเลือกเขาเรียกว่าเพศทางเลือกอื่นของเขา
เพศทางเลือกอื่นด้วยใช่ซึ่งผมว่าดีนะเพราะว่าหนังเรื่องนี้จะได้ถือโอกาสเล่าเรื่องนี้ไปเลยเรื่องความหลากหลายทางเพศด้วย
เจ๋งอ่ะ
ในความ special ก็ยังมีความ
คือเขาแบบ
special เข้าไปอีก
special เข้าไปใหญ่เลย
เขา special มากเลยนะ
special
อืม
เพราะว่าคือธรรมชาติให้เขามาเป็นเพศชายแต่เขามีความคิดที่จะเลือกอีกทางหนึ่ง
ที่สำคัญคืออะไรแบบเขาตูพ่อแม่ก็ยินดีมาก
โอ้
เออ
พ่อแม่ก็แบบลูกเป็นยังไงก็เป็นเลยพ่อแม่ใจกว้างมากๆหนังเรื่องนี้ความจริงผมทำหนังเรื่องเกี่ยวกับลูกนะแต่ทำไปทำมามันไปพบกับความรักของพ่อกับแม่ของครอบครัวมากๆเลยเดอะดาว5คนของเราเนี่ยเรามักจะคุยกันอยู่เสมอว่าเหมือนฟ้าประทานมาให้เลยนะเพราะว่าแต่ละคนนี่เขามีความพิเศษอยู่ในตัวมากเลยมี
ย
background ที่น่าสนใจนะครับมี success story ที่ น่าทึ่งนะครับ
ถ่ายนานไหมคะพี่โหน่ง
ปีหนึ่งฮะ
ปีหนึ่ง
หนึ่งปีเต็มจริงๆ
ในหนึ่งปีเนี่ยเรื่องราวมันเกิดขึ้นมากมายเลยใช่ไหมคะถ้าเกิดเวถามในเรื่องของนี้ก่อนว่าเรื่องของปัญหาในการถ่ายทำหนังเรื่องนี้มันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมคะมีอุปสรรค
โอ้โหเยอะเยอะมากครับอย่างที่บอกว่า หนังเรื่องนี้เป็นหนังสารคดีนะครับเพราะฉะนั้นเราจะวาง สคริปต์ไว้ไม่ได้เลยวิธีทำงานของเราก็คือเราก็ต้องติดตามเฝ้ารอเขาเอากล้องตามเขาไป แล้วก็ได้แต่หวังในใจว่ามันจะเกิดซีนที่ใช้ได้
แต่ได้แต่หวังมีซีนในใจแล้วหวังว่ามันจะเกิดขึ้นในจังหวะที่
ใช่ครับ
ขอภาพแบบนี้
เราถ่ายพอดีเออ
เป็นการทำงานที่สดมากอะ
โหดนะ
ใช่เพราะฉะนั้นมันก็เลยลากมาปีหนึ่งครับแล้วเราก็เกิด footage ที่ใช้ไม่ได้โอ้โหเป็นร้อยชั่วโมงเลยฮะ
เยอะมาก
แล้วทีนี้ตัวพี่เองกับทีมงานเองต้องปรับตัวยังไงเข้าหาน้องบ้างไหมคะต้องตัวเองยังไงไหม
ผมได้เรียนรู้จากพวกเขาหลายอย่างเลยครับเวก็คืออย่างแรกที่ ผมบอกนะครับว่าเรา control ไม่ได้นะครับ
อืมค่ะ
เราจะคาดหวังจากเขามากไม่ได้เพราะว่าเขาก็เป็นของเขาอย่างนี้นะครับสิ่งที่เราควรจะยอมรับก็คือยอมรับความเป็นตัวเขา
อืม อืมค่ะ
แล้วก็ทำมันไปตามธรรมชาตินะครับคนเป็นดาวจะมีลักษณะ
อืม
พิเศษอยู่อย่างหนึ่งเขาเป็นคนที่จะ friendly มากเลยนะ
อืม
คนเป็นดาวนี่เป็นคนอารมณ์ดีมีความเป็นมิตรสูงมาก
อ่าค่ะ
แล้วก็ไม่ค่อยโกรธใคร
อืม
โกรธยากหายเร็ว แล้วก็มีความสุขง่าย
โอ้ดีนะ อืม
เออ
ๆชอบสัมผัส
เขาจะมีความสุขกับเรื่องง่าย
เรื่องเล็กๆอื
ชอบสัมผัสชอบโอบกอด ชอบจับมือชอบอะไรแล้วก็
ม
ไม่เป็นทุกข์กับเรื่องในอดีต
อืมโอ้
ไม่กังวลกับเรื่อง
ๆในอนาคต
ในอนาคต
อืม
ชีวิตของเขาคือปัจจุบันเนี่ย
นี่ชีวิตเขาดูมีความสุขกว่าเราอีกนะ
โอ้ยชีวิตเขามีความ
เฮ้ย
ชีวิตเขา
ใช่
สุขกว่าเราเลยเนี่ย
มีความสุขกว่าโอ้
ใช่ใช่ผมก็บอกว่าเนี่ยคือชีวิตของคนที่ควรจะเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
อืม
เรื่องนี้สอนผมเยอะๆมากเลยว่านี่ไงคือตัวอย่างคนที่มีคุณสมบัติที่จะมีความสุข
แล้วในส่วนของศิลปินที่มาถ่ายทอดดนตรีอะค่ะก็คือพี่เล็กกิซี่คาเฟ่อะค่ะ
ฮะ ครับ
ทำไมถึงเลือกพี่เล็กคะ
อ๋อพี่เล็กนี่เป็นเพื่อนกับผมมา10 กว่าปีแล้วครับ
อื
ใช่ตั้งแต่ผมทำอเดเนี่ยพี่เล็กก็เคยมาถ่ายภาพสารคดีให้พี่เล็กเป็นช่างภาพสารคดีฝีมือดีนะครับหลายคนไม่รู้หลายคนไม่รู้นะ
ไม่ใช่แค่นักดนตรีแต่ว่า
ใช่ครับใช่พอผมทำหนังเรื่องนี้ผมก็นึกถึงเขาคนแรกเลยเพราะว่าผมก็เป็นแฟนเพลงของ Greasy Cafe ใช่ไหมครับแล้วเพลง Greasy Cafe ถ้าพวกเราฟังนะมันจะมีความหมายลึกซึ้งนะมะนาวนะ
พูดก็ขนลุกแล้ว
มีความอบอุ่นอยู่ในเนื้อเพลง
ใช่ก็เลยชวนพี่เล็กมา ทำเพลงนำให้แล้วก็ดนตรีประกอบภาพยนตร์ทั้งเรื่องด้วยนะพี่เล็กก็ทำให้ก็ออกมาเป็นเพลงที่ผมว่าสมบูรณ์แบบมากมากเลยนะ
ของคนมากมาย
เรามีลูกคนแรกแล้วเผอิญเขามาเป็นแบบนี้เงินที่เก็บมาคือหมดตอนนั้นรักษาเบียร์
บอกไม่ถูกว่ามันลำบากยังไงแต่ก็ไม่เคยท้อนะ
สำหรับคุณแม่เนี่ยคุณแม่จะไม่ทิ้งลูก
เราต่างเคยพ่ายแพ้ อ่อนแอในบางคน จมลงในผู้คนนั้นมากมาย ลองมองที่ปลายฟ้า มองให้สุดสาย ตา สิ่งที่เรามองเห็น เป็นเพียงแค่เส้นตรงที่เท่ากัน ไม่ต่างจากเธอฉัน เราเป็นเพียงแค่คนเช่นกัน
พี่คาดหวังว่าหลังจากที่ภาพยนตร์มันถูกฉายไปแล้วค่ะมันจะมี response ยังไงกลับมาค่ะ
ความตั้งใจของผมที่ทำ The Down นะครับก็คือ ผมอยากใช้หน้าที่สื่อมวลชนคนหนึ่งนะครับในการนำเสนอสื่อ ที่มันสามารถ educate ผู้คนและก็สังคมได้นะครับผมคิดว่าควรจะเป็นหน้าที่ของคนที่ทำงานสื่อสารมวลชนนะ อีกด้านหนึ่งก็คือผมเชื่อว่า message ที่เรากำลังจะสื่อไปมันดีมากๆครับผมหวังว่าคนที่ดู The Down แล้วจะได้เปิดใจเปิดความคิดในการที่จะไป ทำความรู้จักกับกลุ่มคนอื่นๆที่อยู่นอกเหนือวงโคจรของเราบ้างนะครับเขามีหลายแสนคนอย่างที่ผมบอก
เขามีอยู่เยอะ
เขามีอยู่เยอะเลยแต่ว่าทำไมเราไม่รู้จักเขานะถ้าเราพยายามทำความรู้จักเขาเนี่ย เราก็จะเข้าใจเขามากไปกว่านั้นเราอาจจะแบบเกิดความรู้สึกอยากจะช่วยเหลือเกื้อกูลเขา นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมหวังมากๆเลย เมื่อคนไปดูภาพยนตร์เรื่อง The Down
ค่ะและนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะอีกภาพยนตร์เรื่องที่น่าจับตามองมากสำหรับ The Down นะคะการเป็นคนธรรมดามันง่ายไปที่เรียกว่าให้ทั้งความสนุกสนานแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งในสังคมมากยิ่งขึ้นแล้วก็ยังได้รับแรงบันดาลใจอีกมากมายจากเขาอีกด้วยโอ้โหวันนี้เรียกว่าข้อมูลแน่นมากแล้วก็น่าสนใจมากๆนะคะต้องขอขอบคุณพี่โหน่งด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่เราก็ได้ออกมาลุยกันแค่2คนนะพี่
ลุยอะไรอะใส่ชุดออกกำลังกายมาด้วยเนี่ย
นี่เดี๋ยววันนี้นะจะพาไปที่หนึ่งชื่อว่า Active Park
ที่ไหนอะ
งงไหมมันคืออะไร
งง
งั้นต้องถามก่อนว่าพี่พร้อมไหมครับ
พร้อมพร้อมพร้อม
ร่างกายพี่อะพร้อมไหมสุขภาพไหวนะ
เฮ้ยอันนี้พร้อมอันนี้ฟิตฟิตตลอดแข็งแรง
ถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับผม
ไปไหนอะยังไม่บอกด้วย
เดี๋ยวพาไปครับ Hello Julian.
Hey guys.
Hey.
Hi.
Hi.
สวัสดี ครับ
สวัสดีครับ
This is my friend.
Okay.
Go Julian, can you introduce yourself to my friend?
Yeah, sure. So my name is Julian. So I'm manager and founding of Asia Parkour. So we have a gym here where we teach people how to learn parkour, the basics and more advanced people.
อ๋อ
Yeah.
Parkour training โอเค
ปากัวรู้ไหมรู้จักเปล่า So today we got a lot of question about parkour. Can we have a talk?
Yeah, okay. Yeah, sure. Let's take a seat.
Yeah, let's go.
โอเค
So for the first question, what is parkour?
Okay, parkour in few words, it's an art of movement. So it's like a holistic training discipline that enables any participant to move freely over or through any obstacle, any terrain.
อ่าฮะ
So it's including basic techniques like jumping, vaulting, running, climbing, crawling, all basic movement pattern of the human body. And its origin, it's based on military training.
So what is the concept for parkour for training that just like normal people?
For normal people, first you need to understand that parkour, it's accessible to everyone. It's not just for teenagers or for young people.
อ่าฮะ
All the human bodies are designed to move, to jump, climb, crawl, run,
อ่าฮะ
roll. So parkour is accessible to everyone. Then you have to adapt your training depending on your level,
อ๋อ
depending on your background.
May I ask most of member here are men or women?
We have, I guess, almost half-half. We think we have more men, but we have a lot of women interested in moving.
So it's
อ่าฮะ
for everyone.
Children can play too.
Yeah, everyone. But we adapt the training.
Yeah, it sounds interesting.
We reduce intensity of training.
อือฮึ
We preserve the knees. We try to have low impact training for people a bit older. But what we do is we just get people moving. You have a body, so use your body to train yourself.
How different between parkour and free running?
Yeah, free running is like a movement activities.
We mostly in the movie of run away, run jump about
Yes, especially in Thailand.
across building.
I think we know more free running than parkour.
Yes.
Yeah.
Not sure why, but history is free running and parkour, it was the same thing.
Uh-huh.
Mm-hmm.
It was 15 years ago. A group of French friends, my two brothers were part of this group.
Mm-hmm.
They went to London to do a documentary. It calls Jump London. So it's the first English documentary talking about parkour. They moved to London and they say, oh, we do parkour. And English crowd say, what is parkour?
Mm-hmm.
So one of them said, okay, let's maybe call it free running for the English crowd.
Mm-hmm.
So free running, parkour were the same thing, the same discipline at the beginning.
Ah.
But free running, we have more acrobatics movement.
Do we need any skill to learn a parkour?
No, you don't need any skills. What you need is a body and the will to learn.
Uh-huh.
Uh-huh.
Again, well, like we said before, there is no age. If I have few advice to tell people, it's first, remember that parkour is for everyone.
Mm-hmm.
So don't get scared to try.
Mm.
If you want to try, try maybe at the beginning with experienced people, with skills, like coaches. We have certification, like us, we have a certification.
You got a certification?
Yes.
Wow.
So we know how to take care of people, make sure they work out in a safe environment. Safety is our main concern,
Uh,
because parkour, it's fun, it's a lot of fun, but it can be dangerous if you practice in the wrong way. So that's what we teach people, proper techniques to all beginners. And one thing is for beginners, no skills, but please just don't compare to each other.
Mm-hmm.
If you start to compare to each other, you have ego coming to you, and you compare your body, your skills, your background to someone else. But we are all different. So people are very talented, naturally talented, gifted to move.
Mm-hmm.
Some people need more time, need more guidance, need more coaching.
uh-huh.
So if you start to every time look at someone else anyway, you will always find someone better than you. So don't compete with each other, but compete with yourself. Try to be a better you every day. Every time you try something, try to do it better for you, for yourself, not for other people. So no competitions, just compete with yourself. Many people have a bad image of parkour. They think it's in extreme sports.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
When they watch YouTube, you see people flipping or crazy things, rooftop to rooftop. So people are scared to try. So what we've been doing for 4 months is we educate people.
Mm-hmm.
We try to let them know that it's accessible again to everyone. You don't need any background, any skills. You just need to bring your body, bring your energy, and we will teach you the right technique.
Can we be your student?
Yeah, sure.
I will teach you how to balance, and
อ่าฮะ
it's very important to have a good balance in parkour and pay attention to what you're doing, so your meditation through movements.
อ่า
One step away.
เออโอ้ โห
Move, move, move. Let's go.
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
Yes, that's it.
เออ
Good.
โอ้
โอ้ย
โอเค
Okay, come on. Good job.
เป็นไงบ้างพี่ไหม
เฮ้ยดีอะออกมาออกเหงื่อข้างนอกบ้างอะ
อ่าเป็นไง
แต่ละอย่างก็คือแบบเหมือนอยู่ในชีวิตประจำวันเคยเล่นอยู่แล้วแบบ
ใช่
เดินตามฟุตบาทก็ทรงตัวอะไรอย่างนี้เออ
กระโดด ซึ่งจริงๆมันเจอได้แต่แบบแค่มาพอมาเล่นแล้วมันก็
มา mix ตรงกันแล้วเหนื่อย
เป็นกิจกรรมเป็นกีฬาอย่างหนึ่งได้ ก็ต้องขอบคุณก่อนนะ
เออ
So thank you for today to teach us how to do the parkour and all about basics.
And take care of us.
Yeah, and thank you for coming, and thank you for your good energy.
Yeah.
And hopefully you will keep in mind what we did today. And if you want to try on your own outdoor, just do it, okay?
Okay.
โอเค
Okay, ขอบคุณครับ
Okay, thank you ขอบคุณครับ
thank you goodbye.
ทุกๆคนครับ วันนี้เนี่ยฉันมีเกมการละเล่นสนุกๆมาฝากครับผม
อื
เกี่ยวกับตัวเลขและคณิตศาสตร์ครับผม
ม โอ้โหเกี่ยวกับตัวเลขมันจะไปสนุกอะไรอะ
ก่อนอื่นขอกระดานดำครับ เป็นกระดานดำที่สีขาวครับผม
โอ้
หยิบมาครับไว้บอร์ดครับ
เรื่องขนาดนี้พี่ยังเล่น
แล้วทำไมไทย
แต่
เลยค่ะ
ต้องเรียกกระดานดำนะ
พอณัฐธิดาถือเท่านั้นล่ะ
โอ้ย
ก็เป็นกระดานดำเลย
ก่อนอื่นเลยเนี่ย จะขอให้เข้าตูเนี่ยคิดตัวเลขระหว่าง1ถึง99เฮ้ยน้อยไปให้1ถึง999
โอ้โห
โอ้
ท้าทายท้าทาย
โอเคได้เลขแล้ว
หมอวิทย์จัดปากกามาครับ
การคำนวณไม่ใช่เรื่องยาก
ถึงที่มันขอประกาศนะ
เขียนนะครับ
ให้เขาเขียนใช่ไหม
เป็นเลข 3หลักนะเข้าตูจัดมา
ให้แบบ นิดเดียว
เลขสามหลักที่ท่านเห็นก็คือ
เสร็จยังคะคุณน้อง ได้ไหมคะ
เสร็จแล้วฉันขอให้เข้าตูทำเลขกลับกับตัวเลขชุดนี้ให้หน่อยเช่นถ้าเข้าตูเขียน2 4 8ก็กลับเป็น8 4 2ตอนนี้เข้าตูจะมีเลข2ตัวนะตัวแรกคือตัวแรกที่คิดตัวที่2คือตัวที่เพิ่งกลับ
อืม
และคราวนี้ขอให้เข้าตูดูครับว่าเลข2ตัวนี้ตัวไหนมากกว่ากันให้เอาตัวนั้นเป็นตัวตั้งแล้วลบด้วยตัวที่น้อยกว่า
ต้องลบเลขด้วยเหรอ
ขอความกรุณาลบเลขให้หน่อย บอกแล้วว่าเกมนี้น้องๆประถมก็เล่นได้
เรียบร้อยมีอะไรต่อไหมคะ
เสร็จแล้ว เคนจะขอถามเข้าตูว่าตัวเลขหลักสุดท้ายเนี่ย เลขอะไรครับ
หลักสุดท้ายที่ลบแล้วเหรอ
ที่ตัวใช่ครับที่
ล่าสุด
ลบเสร็จแล้วครับผม
เลข6
เลข6เคนขอทายครับว่าเลขหลักที่2เป็นเลข9และเลข ตัวหน้าสุดเนี่ย เป็นเลข3ครับ
ถูกไหมคะคุณน้องมันเงียบมากเลยค่ะ
เฮ้ย พี่รู้ได้ไงถามจริง
อับดุลอีกแล้ว
พี่รู้ได้ไง
จริงปะจริงวะล่ะ
คำตอบก็คือ
จริงวะล่ะ
ถูกเหรอพี่รู้ได้ไง
ถูกดิ
ดูดิ
Amazing
เฮ้ยโชว์กล้องโชว์กล้อง
396ตัวสุดท้ายเลข6ตรงกลางเลข9และข้างหน้าเลข3น่า
อืม
เคนจะเข้าโทษปรบมือครับปรบมือครับ
โอ้โอ้โอ้โอเค
ปรบมือครับ
โอ้ my god
ไม่กล้าปรบมือรู้สึกขนลุก
พี่รู้ได้ยังไงอ่ะ
จริงๆมันเป็นการลบเลขแล้วเป็นความมหัศจรรย์ของเลข9ครับถ้าเราสังเกตดีๆเลขหลักที่2เป็นเลข9ใช่ไหม
ใช่
แล้ว2หลัก หลักหน้ากับหลักหลังเนี่ยครับมันบวกกันก็ได้9
อ๋อ
เออจริงด้วย
ถูกต้องคือการกลับเลขอะครับมันจะทำให้เลข9เนี่ยแสดงอิทธิฤทธิ์ของตัวเองโผล่ปรากฏออกมา
396
นั่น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 
และจริงๆเลข9มันเป็นเลขที่สวยมากสำหรับนักคณิตศาสตร์นะครับถ้าเรากลับไปดูสูตรคูณแม่9เนี่ยตั้งแต่สมัยประถม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
9 1 9 9 2 18 93
สิบแปด 20
27
นับไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะสังเกตว่าเลขหลัก10อะครับจะค่อยๆเพิ่มทีละ1และเลขหลักหน่วยค่อยๆลดทีละ 1 และเลขทั้ง2ตัวนั้นรวมกันก็ได้9เช่นกัน
20 เนี่ย อ่า เออใช่ อื
โอ้
ม
93เท่าไหร่นะ
93 27
27
27ครับ2 บวก 7ได้
7บวก 2 9
เก
9
9นี่คือความมหัศจรรย์ของเลข
้า
อ๋อ
9มันก็แอบแฝงอยู่ในเกมนี้เหมือนกัน
พอพี่รู้สมมุติพี่รู้ตัวสุดท้ายใช่ไหมเป็นเลข6แล้วตัวกลางยังไงก็เป็นเลข9
ยังไงก็เป็นเลข9 ครับ
แล้วพี่ก็เอา 9ลบ6เป็น3
ถูกต้องครับ
โอ้
วันนี้เคนเอาเกมที่ให้เราเห็นว่าตัวเลขอะครับมันเป็นเกมหรือเป็นการทายใจทำให้คนเรามีส่วนร่วมหรือร่วมสนุกไปกับมันได้
อืม
สนุกสนานไปกับตัวเลขได้จริงๆตัวเลขไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นครับผม
อืม
ค่ะและถ้าอยากพบกับเรื่องราวสนุกๆที่น่าสนใจแบบนี้นะคะติดตามกับพวกเราได้ในรายการ New Space ค่ะแล้วก็ติดตามพวกเรานะคะได้ทางแฟนเพจ
New Space
Facebook ของ New Space ด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะพี่
กลับไปฝึกบวกเลขกันเนี่ย
มะนาว